เดี๋ยวผมจะพามาดูการเพิ่มกำลังการผลิตของเครื่อง RO โดยการเปลี่ยนไส้เมมเบรนนะฮะ ของเดิมก็คือจะเป็นเครื่องขนาด 12 คิว ก็คือจะมีเมมเบรน 4040 2 ท่อนนะฮะ แล้วทางเราก็เอามาเพิ่มกำลังการผลิตโดยการ เพิ่มไปอีก 1 ท่อนเป็น 3 ท่อน ใช้งานมา 7-8 ปีแล้วฮะ แต่ตัวเครื่องตัวนี้นี่ใช้งานมา 18 ปีแล้วนะครับ เนื่องจากหน้าร้อนแล้วก็กำลังการผลิตต้องการใช้เยอะฮะ เนื่องจากน้ำขายดีนะฮะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นไส้ขนาด 8 นิ้ว เพื่อให้ได้น้ำดีมากขึ้นนะนี่ตอนนี้ทางช่างกำลัง บิ้วเครื่องกันอยู่นะฮะ โดยการใช้ vessel 8 นิ้วนะฮะเอามาแทนนะ แล้วก็เราจะพยายามใช้อุปกรณ์และท่อเดิมๆ เพื่อที่จะ ง่ายแก่การที่จะ เอาไปทำกันนะครับทาง เราก็เลยจะบิ้วให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำคลิป โดยละเอียดให้อีกทีหนึ่งว่าต้องทำยังไงนะฮะ แต่ว่าเราจะบอกคร่าวๆก่อน ตอนนี้ทางช่างก็ได้ทำการบิ้วท่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำ2เครื่องนะฮะเนี่ยฮะจะทำ2เครื่องนี้ ของเดิมจะเป็น2ไส้แบบนี้ แต่เรามาเพิ่มเป็น1ไส้จาก 12 คิวเป็น 18 คิวนะฮะต่อวันนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนออกจะเป็นไส้ 8 นิ้วแบบนี้นะฮะ จะทำ2เครื่องครับวันนี้ นะเพราะว่าน้ำไม่ทันขายฮะ น้ำขายดีหน้าร้อนนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เราแก้ไขก็คือเราประจากปั๊ม น้ำซอฟที่เราอัดเข้า เราต้องเพิ่มด้วยนะฮะเพราะว่าเราใช้อัตราการไหลที่มากขึ้นนะฮะแรงดันมากขึ้นเราก็เลยเปลี่ยนนะฮะของเดิม จะเป็นปั๊มขนาด1แรง2ตัวตอนแรกจะใช้เป็นอิซูมิตัวนี้นะฮะ2ตัว แต่ตอนนี้เราใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ขนาด2แรงแทนนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะทำเป็น spare part ไว้นะฮะ ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นี่ เป็นของ CNP นะฮะ กำลัง2แรงม้านะฮะให้ปริมาณน้ำก็คือ 10 คิวต่อชั่วโมงนะฮะที่ H 27 เมตรนะฮะ ก็จะเอาเป็นตัวดันจ่ายน้ำ soft เข้าเครื่องทุกเครื่องนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2 คิวนะฮะ คือโรงน้ำนี้ ใช้งานมาทั้งหมดตอนนี้ก็ 21 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ 21 ปีนะฮะ ใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วก็คงทนนะฮะ ตอนนี้ก็คือกำลังใส่ไส้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะแจ้ง วิธีการติดตั้งหรือว่าวิธีการทำงานเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับของตัวเองได้นะฮะ หรือถ้ามีข้อสงสัย ประการใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้พอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปตอนเทส ให้ดูอีกครั้งนะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรองสวัสดีครับ